ทฤษฎีโลกกลวงอาจมีอะไรอยู่ในนั้น ทฤษฎีโลกกลวงเป็นแนวคิดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยปรากฏในตำนานและความเชื่อของหลายวัฒนธรรมทั่วโลก บางตำนานกล่าวถึงทางเข้าสู่โลกภายในที่ซ่อนอยู่ในขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้มักอ้างถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ เช่นการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลก หรือความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงเพื่อสนับสนุนแนวคิดของตน ถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วย แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังคงเป็นที่นิยมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนและผู้สร้างภาพยนตร์ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ทฤษฎีโลกกลวงยังคงได้รับความสนใจคือความลึกลับของขั้วโลก นักสำรวจหลายคนรายงานถึงปรากฏการณ์ประหลาดเช่น อุณหภูมิที่อุ่นขึ้นอย่างผิดปกติ หรือการพบเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคยนอกจากนี้ บางคนยังเชื่อว่ารัฐบาลต่างๆ ได้ปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับโลกภายในเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง ถึงแม้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะคัดค้านแนวคิดนี้อย่างหนักแน่น แต่ความน่าตื่นเต้นของการผจญภัยและความเป็นไปได้ที่จะค้นพบโลกใหม่ ก็ยังคงดึงดูดผู้คนจำนวนมาก แม้ว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะแสดงให้เห็นว่าโลกของเราเป็นทรงตัน แต่ก็ยังมีผู้ที่พยายามหาหลักฐานมาสนับสนุนทฤษฎีโลกกลวง พวกเขาอาจอ้างถึงภาพถ่ายดาวเทียมที่ดูเหมือนจะแสดงให้เห็นรูขนาดใหญ่ที่ขั้วโลก หรือการวิเคราะห์ข้อมูลคลื่นไหวสะเทือนที่ตีความได้ว่ามีโพรงขนาดใหญ่อยู่ใต้พื้นผิวโลก อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าปรากฏการณ์เหล่านี้สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้ว แต่ถึงกระนั้น ความพยายามเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นถึงความอยากรู้อยากเห็นและความปรารถนาที่จะค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก ทฤษฎีโลกกลวงได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับงานศิลปวรรณกรรม และภาพยนตร์มากมายตัวอย่างเช่น นิยายวิทยาศาสตร์คลาสสิกเรื่อง Journey to the Center of the Earth ของ Jules Verne ได้นำเสนอภาพของโลกภายในที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดและภูมิประเทศที่น่าตื่นตาตื่นใจ นอกจากนี้ ยังมีภาพยนตร์และเกมอีกหลายเรื่องที่หยิบยืมแนวคิดนี้ไปใช้ในการสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตาม ถึงแม้ว่าทฤษฎีนี้จะไม่ได้รับการพิสูจน์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันได้จุดประกายจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ให้กับผู้คนมากมาย ถึงแม้ว่าทฤษฎีโลกกลวงอาจจะไม่เป็นความจริง แต่ก็เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของพลังแห่งจินตนาการและความปรารถนาที่จะค้นพบสิ่งใหม่ๆ มันเตือนใจเราว่ายังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมายในโลกนี้ และการตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่ารู้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ทฤษฎีนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลก แต่แน่นอนว่ามันได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ และกระตุ้นให้เราคิดนอกกรอบ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ก็เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจและคุ้มค่าที่จะสำรวจ